สวัสดีครับอยู่กับรายการ น๊อตตี้ ทอร์ค ครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาหาประสบการณ์นะครับอีกร้านหนึ่งชื่อร้านว่าบันดาลใจครับผมอยากจะรู้ว่าการสร้างร้านนะครับการทำธุรกิจคาเฟ่นี้อีกร้านหนึ่งนะครับอีกมุมมองหนึ่งนะครับเป็นยังไงนะครับไปติดตามผมดูครับชื่อร้านว่าบันดาลใจแค่ชื่อร้านแล้วก็อยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าบันดาลใจเกิดขึ้นได้ไงชื่อมายังไงนะครับไปติดตามผมดูแล้วกันครับไปดูข้างในครับไปเลย คือตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่เอวนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอวเป็นเจ้าของร้านบันดาลใจครับแล้วอาหารที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับเป็นอาหารที่เป็น signature
ครับ signature ของร้าน
ของร้านนะครับสุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวอยากให้พี่แนะนำสักนิดนึงครับว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
ครับอย่างเช่นที่ผมเห็นคือนี่เนี่ยตัวนี้ฮะโอ้โหสุดยอดเลยฮะ
อันนี้จะเป็นอ่า
ครับ
ซุปหม่าล่านะครับ
ซุปหม่าล่า
ครับ
ครับทำไมเกิดเป็นชื่อซุปซุปหม่าล่าเกิดขึ้นครับ
อ่าซุปหม่าล่าเนี่ยคือ
ไม่ไงฮะครับ
ปกติเราจะทานเป็นหม่าล่าเป็นปิ้งย่างๆเนาะอ่าแต่อันเนี้ยจะเราทำในรูปแบบซุปขึ้นมาครับเป็นซุปแบบว่ารสชาติเผ็ดร้อน
อ่าครับ อ๋อ ครับ
อ่าทาน ในช่วงแบบอากาศเย็นๆอะไรเงี้ยก็สร้างความอบอุ่นให้ร่างกายไงครับ
อืม อ๋อ
ครับ
คือหม่าล่าทั่วไปนี่คือจะปิ้งย่างๆเป็นส่วนใหญ่
ใช่ใช่ฮะอันนี้เราทำเป็นซุป
แต่พี่มีไอเดียขึ้นมาเป็นซุปขึ้นเกิดขึ้นแต่รสชาตินี่คือเป็นรสชาติหม่าล่าเลย
ครับ ครับรสชาติหม่าล่าเลย
อ๋อสุดยอดครับเราเพิ่งรู้กันครับแล้วแบบเล็กๆคนนี้ฮะ
อ่าอันนี้อันนี้จะเป็นกิมจิครับกิมจินี่ผมก็เป็นคนทำเองนะฮะ
อ๋อ
ครับ
กินกับหม่าล่า
เกิด กินเอ่อกินกับหม่าล่ากินกับซุปกิมจิอย่างเงี้ยครับได้ครับ
ครับอ๋อสุดยอดเลยครับพูดถึงเนาะกิมจิกับซุปหม่าล่าผมไปหลายที่ผมเพิ่งเห็นหม่าล่าเป็นน้ำอย่างนี้
ครับ
<laughs> นะครับและอีก เมนูหนึ่งครับ
อันนี้เป็นข้าวหมูผัดกิมจิครับ
ข้าวหมูผัดกิมจิอีกทีหนึ่ง
ครับข้าวหมูเอามาผัดกับกิมจิฮะ
อ๋อ คือพี่คิดไอเดียเองใช่ไหมครับ
ครับ ครับอันนี้ผมคิดเองก็เริ่มจากช่วงโควิดปีก่อนเนาะ
ครับ อือฮึ
เออเราก็ว่างๆไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ก็เลยลองทำกิมจิขึ้นมากินเองดู อ่า
แล้วก็อร่อย
แล้วก็อร่อยเราก็เลยลองทำเมนูขึ้นมาครับ
อ๋อครับ เริ่มมาเริ่มมาเสิร์ฟให้
เอามาผัดกับหมูใช่ครับใช่
อ๋อมาเสิร์ฟเป็น ให้ที่ร้าน
ใช่ครับ
อ๋อครับแล้วอย่างนี้แหละครับอีกเมนูหนึ่งครับ
อันนี้เป็นอ่าข้าวผัดกะเพราหมูแดดเดียวครับ
ข้าวผัดกะเพราหมูแดดเดียว
ครับ
ครับอ๋อ คือหมูแดดเดียวเนี่ยเราเอามาทำเป็นผัดกะเพรา
ก็ ใช่ครับปกติเราก็กินหมูหมูแดดเดียวทอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าผมก็เลยปกติอะที่ร้านจะมีเป็นอ่าเป็นหมูแดดเดียวทอดอยู่แล้วในเมนูเราก็ลองเอามาทำเป็นผัดกะเพราดูซิ
อ่า ครับ ครับ อ๋อ ทำเป็นกะเพราดูสิ
อ่า
ว่าจะอร่อยยังไงบ้างเออ
เออเออมันก็อร่อยไปอีกอย่างหนึ่งครับมันจะมีรสชาติของเครื่องเทศอย่างเงี้ยฮะ
อร่อยนะอ๋อ ครับพอลูกค้าเข้ามาสั่งกินแล้วก็ดีใจประทับใจ
อืมอันนี้คือเมนู signature ของที่ร้านเลยครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับถ้ามานะต้องสั่งแบบนี้เลยนะครับ อร่อยมากๆนะครับ ไม่ใช่มีแต่อาหารนะครับมีแต่เครื่องมีเครื่องดื่มด้วย
ครับ
ครับอย่างเช่นในตรงหน้านี้แหละครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นอ่า Black Apple ครับ
Black Apple ครับ
ครับเป็นเมนูกาแฟผสมกับชาแอปเปิล จะได้ความหอมของแอปเปิลนะฮะ
อ๋อ ไอเดียนี้เกิดขึ้นได้ไงครับพี่
กับฟองนุ่มๆ อันนี้ผมก็คิดเองนะครับคิดเองเริ่มจาก
อ่าอ่า เหมือนมา mix กัน
เอาเอามา mix กันระหว่างชาแอปเปิลกับกาแฟครับลองทำดูอ่าปรากฏว่ามัน
ครับ อ๋อ
work มันอร่อยอย่างเงี้ยก็เลย เพิ่มเมนู
อ๋อ คือเกิดจากที่เราลองกินแล้วลองทำเองดู
ใช่ใช่ครับ
แล้วรู้สึกเอออร่อย
ครับ
เอามาขายที่ร้านเลยแล้วลูกค้าประทับใจไหมพี่
ครับลูกค้าก็ชอบครับเมนูนี้ไม่มีไม่มีที่ไหนเหมือนฮะ
อ๋อ ครับ
ครับ
อ๋อแล้วอย่างอีกนี่แหละครับเครื่องดื่มอีกอีกอีกแก้วหนึ่งครับแก้วนี้ฮะ
อันนี้เป็นเอสพีครับ
เอส พี
อ่าเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตอ่ากับ
ครับ
ไซรัปพีชครับ ครับ
อ๋อครับผสมผสานกัน
ครับตัวนี้จะใช้เป็นกาแฟคั่วอ่อนก็จะได้ความอ่า fruity
ครับ
เปรี้ยวๆอย่างเงี้ยครับสดชื่นสดชื่นเวลาทานเข้าไปนะฮะ
อืมครับ คือเวลาเราเข้ามากินคือจะได้ความสดชื่นกลับไปอีก
ครับ เป็นกาแฟเบาๆครับ
อ๋อไฟเบา
สองสองเมนูนี้เป็นกาแฟเบาๆ
มันเป็นขั้วอ่อนครับอีกเมนูหนึ่งครับนี่คือ
ครับ อันนี้คือบิงซูชาไทยนะครับ
อ๋อครับ
บิงซูชาไทยไข่มุก
ทำไมเกิดเมนูนี้ขึ้นมาครับ
อ่า เมนูเนี้ยเนี่ยคือจะเป็นอาหารของของหวานเนาะ
ครับ ครับ
อ่าอันเนี้ยของเรานี่จะใช้เป็นเครื่องบิงซูจากของเกาหลีเลยนะฮะ ครับ
อ๋อครับ
ทำเป็น
เป็นชาไทยผสมผสาน
อ่า ใช่ครับชาไทยผสมกับนมนะครับ
กับนม
ครับออกมาทำเป็นเครื่องทำเกล็ดหิมะ
อ๋อ อืม
ครับออกมาเป็นบิงซู
โหสวยจริงๆครับออกมาเป็นบิงซูที่สวย
สูตรบิงซูนี่เราก็คิดเองครับ
ครับ
คิดเอง โดยที่จะมี ความ ละมุนนะครับ
ครับ
เราจะไม่ไม่ใช้ส่วนผสมของอ่าพวกผงทำบิงซูอะไรเงี้ยเราเราไม่ใช้ครับอันนี้เราใช้เป็นวัตถุดิบแบบเป็นนมนมสดอะไรเงี้ยเลย
อ๋อ ที่สดเลย นมสดเลยอ๋อ
ฮะ
สุดยอดครับสุดยอดเราเห็นเลยไหมครับที่ร้านก็จะมีเมนูแบบนี้ถ้ามานะสั่งแบบนี้ก็อร่อยมากๆครับแต่ว่าอยากจะถามนิดนึงครับ ร้านบันดาลใจมายังไงครับชื่อร้านครับพี่
ชื่อร้านมาจาก เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยผม
ครับ
เรียนเกี่ยวกับนิเทศเนาะ
ครับ
โฆษณาครับ
อืมครับ
ผมก็ชอบจะไปหาแรงบันดาลใจเวลาไปไปไปนั่งร้านกาแฟอะไรเงี้ยเพื่อจะคิดงานอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ อืมอืม
อยู่มาวันหนึ่งก็คือ เราได้มาเปิดที่บ้านเนี่ย
ครับ
ที่บ้านเราก็บรรยากาศดีมีน้ำ เห็นน้ำกกข้างหน้า
ครับ
บ้านเงี้ยเนาะเออเราก็คิดว่าเออร้านเราน่าจะแบบ
อืม
เหมือนเป็นที่ที่สำหรับสร้างแรงบันดาลใจของใครสักคนได้บ้าง
อ๋อคือ
อืม
เกิดไอเดียคือเรามานั่งแล้วเจอเห็นแม่น้ำ
ครับ
รู้สึกมันน่าจะมีบันดาลใจอะไรบางสักอย่างเกิดขึ้น
ใช่ครับ
เลยตั้งชื่อร้านนี้เกิดขึ้น
ใช่ฮะ
อ๋อเมื่อก่อนนะครับพี่ทำอะไรมาก่อนพี่
ก่อนหน้านี้ก็
ครับ
อ่าผมเรียนเรียนจบมาเนาะก็กลับมาที่บ้าน
ครับ อืม
มาช่วยแม่ทำจิวเวลรี่ก่อน
ครับ
อ่าจากนั้นก็ ผมก็ไปทำเกี่ยวกับเคสมือถือไงครับ
ครับ
อ่า ตอนนั้นมันก็บูมมากครับเคสมือถือทำมาได้สักพักหนึ่งพอดีว่าเพื่อนเนี่ย
อืมอืมครับ ครับ
เขาเปิดร้านกาแฟอยู่ด้านข้างกันเลย
อืมอืม ครับ
อ่า เขาก็ไม่ค่อยได้อยู่ร้านเท่าไหร่ผมก็ อาศัยด้วยความ อยากจะลองทำดูเนาะเออก็ไปช่วยช่วยแม่เขาทำทำกาแฟอย่างเงี้ย
ครับ อืมครับ
เออ ทำไปทำมาก็คือเออเราก็ชอบกินกาแฟด้วยด้วยแล้วแล้วเราก็เออได้มีโอกาสได้ทำตรงนั้นขึ้นมา
อ๋อก็เลยมาเปิด
อ่า ใช่เสร็จมาวันหนึ่งเพื่อน ก็เอ้ย เราถ้าเราไม่ได้ทำร้านนี้แล้วอ่ะเออ
อืมอืม
เราเอาเอาเอารถกาแฟของเราไปไปทำดูดีไหมเออไปออกตามงานอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ
อ่าผมว่าเออลองลองดูลองดูสักตั้งหนึ่งอืม
ดีไหมตอนนั้นดีไหมขายดีไหม
ก็ดีครับขายดีฮะ
ครับ
เคยไปออกงานครั้งแรกก็คือไปงานแม่สายแกนเซลเนาะที่แม่สาย
อืม ครับ อืมอืม
โอ้ขายวันหนึ่งได้สองสามร้อยแก้วคือแบบชงแทบไม่ได้หยุดเลย
โอ้โห สุดยอดขายดีมากตอนนั้น
อืมขายดีมาก
ขายได้นานไหมครับตอนนั้นขายแบบเนี้ยครับเหมือนรถฟู้ดทรัคไปเงี้ย
ขาย ก็ออกงานได้ประมาณสักสี่ห้างานนะครับ
ครับ
อืมจนมาวันหนึ่งก็ประสบอุบัติเหตุครับ
อ่า
รถชน
โอ้
เอ่อรถ
ครับ
รถชนที่เชียงใหม่
ครับ
รถนี่พังไปหมดเลย
อืมอืม
แฟนก็กระดูกสันหลังยุบไป
โอ้
อืม ก็เลยว่าเออ
ครับ
เราเรากลับมาเปิดร้านที่บ้านดีกว่าไหมที่บ้านเราก็บรรยากาศดีเนาะ
อืม ครับ
อืม
ก็เลยเกิดร้านนี้เกิดขึ้น
ก็เลยกลับมาเปิดร้านบันดาลใจนี่ขึ้นมา
กี่ปีพี่ร้านนี้ครับเปิดมา
ร้านเปิดมาได้สี่ปีแล้วครับ
อืมมีอุปสรรคในการเปิดไหมครับในเริ่มต้นฮะ
ก็ใหม่ๆก็มันร้านมันร้านเราอยู่ค่อนข้างลึกเนาะ
ครับ ครับ
อ่าลูกค้าก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะฮะ
อืมครับ
อืม กับด้วยถนนเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่ได้ดีขนาดนี้เนาะอืม
ครับ อืม
จนวันหนึ่งเขาทางเทศบาลเขาก็ทำเป็นเลนปั่นจักรยานอะไรเงี้ยขึ้นมา
อืม
อ่า
ครับ
เราก็เข้าออกสะดวกขึ้น
แปลว่า
ครับ
เริ่มต้นนี่คืออุปสรรคในการเขาทำถนนแล้วร้านอยู่ลึก
ใช่ใช่ฮะ
คือเราจะทำไงให้คนอยู่ข้างนอกให้รู้ว่ามีร้านพี่อยู่ข้างใน
ใช่ครับ
มาได้ง่ายขึ้น แต่ด้วยที่เขาทำถนนด้วย
ใช่ครับ
ทำให้เดินทางค่อนข้างยากด้วยในอุปสรรคแรกในการเปิดนะครับ
ฮะ ใช่ครับ
เปิดมานี่ขายดีไหมฮะตอบรับดีไหมครับ
มันก็เป็นช่วงๆครับ
ครับ
ช่วงแรกเนี่ยเปิดร้านใหม่นี่คือ มันเหมือนอยู่ในช่วงโปรโมชั่นเนาะเออคือร้านใหม่นี่ยังไงคนก็อยากไปอยู่แล้วแหละ
อือหือ
อืม
อืมลองไปกินดูลองไปชิมดูครับ
มา ใช่ มาเปิดร้านใหม่ๆนี่เราเอาแทบไม่ทันเลยแหละ
ครับ อือหือครับ
อืมพอผ่านไปสักช่วงหนึ่ง มันก็จะเงียบไป
อืม
ดรอปไปเราก็หาอะไรทำใหม่ๆเมื่อก่อนเนี่ยตอนแรกผมไม่ได้ทำอาหารเลยนะครับ
ครับมีแต่เครื่องดื่มมีแต่กาแฟครับ
ผมไม่ได้ทำเลยมีแต่เครื่องดื่ม ใช่ จนมาวันหนึ่งเราก็เอ๊ะ
ครับ
ลูกค้ามาถามไม่มีอาหารเหรอ
ครับ
เออร้านทำไมไม่มีอาหารอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งเราก็กลับมาคิดเออเราน่าจะทำอาหารดูนะ
อืม เพิ่มเข้ามา
อืมแล้วก็หัดทำหัดทำขึ้นมาแล้วก็จนเพิ่มในเมนู
อืม ครับ อืม
เข้าไป
แล้วในยุคนี้ล่ะพี่ กระทบเยอะไหมฮะยุคโควิดเศรษฐกิจเนี่ยฮะ
โควิดนี่กระทบเยอะมากครับ
ครับ
หาลูกค้าหายไปประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
อืม โอ้ครับพี่รู้สึกยังไงครับกับลูกค้าหายไปเยอะขนาดเนี้ย รู้สึกท้อไหมพี่รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะหยุดก่อนไหมร้าน
ก็ ก็มีมีมีท้ออยู่เหมือนกันครับแต่เราคือเราโชคดีเนาะว่าเราทำที่บ้านเนาะ
อย่างนี้มีมีไหม เราไม่ได้เช่า
เราไม่ได้เช่าเราไม่มีค่าเช่าที่เนาะ
ครับ อืมอืม
อืม ก็เลยอ่ะ
สู้ต่อ
สู้ต่อตัดสินใจสู้ต่อแล้วก็ช่วงนี้ก็พยายามแบบคิดค้นหาเมนูใหม่ๆขึ้นมาครับ
ครับ อืมอืม
อืมเราก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่าช่วงที่
ครับ
เงียบอย่างเงี้ยเราพัฒนาตัวเอง
ใช่ฮะ
หาไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในอนาคตมีอะไรเสริมเข้ามาในร้านไหมครับ คิดว่า
ก็ตอนนี้ก็คิดกำลังคิดเมนูใหม่อยู่ครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะมี
ครับ
ทำให้ร้านเนี่ยเป็นเป็นเหมือนกลุ่มลูกค้าหลักที่ร้านจะเป็นกลุ่มครอบครัวเนาะ
อ๋อ
อ่าเราก็จะทำเป็นสนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ให้คนในครอบครัวเข้ามามาแบบ
อ๋อ ครับ
มาใช้เวลาว่าง
เวลาเข้ามาเขาจะพาลูกพาหลานมาด้วย
ใช่ใช่ฮะ
แล้วก็เขาจะเอาลูกหลานให้เขาเล่นเหมือนที่พี่บอกอ๋อเราจะเตรียมสนามเล่นไว้ให้กับเด็กๆอ๋อ
ครับ ครับ
ครับสุดยอดครับเราได้นั่งคุยกับพี่เอล ที่สุดยอดคนในเจอภาวะอย่างนี้แล้วสู้ต่อไปสมกับชื่อร้านจริงๆครับบันดาลใจนะฮะช่วงนี้อยากให้พี่ให้กำลังใจคนที่ดูรายการหน่อยครับ ว่าอ่าอยากให้สู้ไปด้วยกันนะครับยังไงในมุมมองของพี่ครับให้กำลังใจนะครับ
เอ่อช่วงนี้ก็มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทุกคนนะครับ
ครับ
กระทบกันหมดนะฮะ
อืม
อยากให้เรามีมีกำลังใจที่จะสู้ต่อเนาะ
ครับ
เอ่อ ว่างๆก็เราอาจจะหาอะไรทำ
อืมครับ
หรือว่า เราอาจจะกลับมาคิดกลับมามองตัวเองว่าเราอะ รักใน รักในอะไรที่
ชอบและรักอะไรที่
ชอบ
เราทำทำตรงนั้นไปเลยเนี่ย
ใช่ฮะ ทำให้มันดีขึ้นเงี้ยครับ
อ๋อทำให้มันดีขึ้นพัฒนาขึ้น
ครับ ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมครับ อ่า
อย่างช่วงนี้ผมก็
ครับ
มีแบบอ่าไปปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับอืมเราก็ลองหันหันไปไปทางอื่นลองลองไปทำงานอดิเรกอย่างอื่นบ้างเพื่อให้จิตใจเราอะดีขึ้นแล้วเราก็จะกลับมาสู้ตรงนี้ต่อของเราได้
ครับ อืมอืม อืม อืมเห็นไหมฮะ
ฮะ
หาอะไรทำที่ อ่าอย่างอื่นบ้างเพื่อให้กำลังใจเราดีขึ้น
ครับ
และกลับมาสู้ต่อ
ครับ
สุดยอดครับเป็นแรงบันดาลใจเป็นบันดาลใจเหมือนที่ร้านเราจริงๆครับสุดยอดจริงๆช่วงนี้อยากให้พี่ฝากร้านหน่อยครับว่าร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนของเชียงรายครับ
ครับ เอ่อร้านก็อยู่ฝั่งมินนะครับริมริมน้ำกกเลยครับ
ครับ ครับ อืมครับ
เข้าถ้ามาจากถนนเส้นหลักก็คือเข้ามาทางปากซอยจะเป็นไลท์คอนโดเนาะ
ครับ
ครับเข้ามาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวก็จะเจอถนนที่เป็นเลนปั่นจักรยาน
อืม
นะครับริมน้ำกก
ครับ
เข้ามาจากปากซอยก็ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรครับ
อ๋อ ครับ
ครับตามป้ายจะมีป้ายบอกทางอยู่ฮะ
อืม อืมเปิดทุกวันไหมครับพี่
ครับ เอ่อเปิดทุกวันนะครับยกเว้นวันพุธนะครับ
ครับ อ๋อ
ปิดทุกวันพุธ
ทำไมถึงปิดวันพุธครับเหตุผลครับอยากรู้นะบางบางที่เขาปิดวันจันทร์
เอ่อ ปิดวัน ครับ
แต่พี่ปิดวันพุธเพราะอะไรฮะ
ก็มันเป็นกลางสัปดาห์ครับในในในความคิดของผมนะคือเวลาจะไปทำธุระทำอะไรอย่างเงี้ยกลางสัปดาห์ไม่ค่อยมีคนอย่างเงี้ยเออเราก็เลย
อ่าครับ อ๋อเข้าใจละ อ่าถ้าเราไปต้นต้นสัปดาห์เนี่ยคนก็จะเยอะ
ปิดวันพุธ ใช่ใช่ฮะ
เราไปกลางกลางสัปดาห์หน่อย
ไป ครับ
อ่าแล้วเราไปดูที่ในเพจก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับในเพจก็มีบอกฮะ
เพจบันดาลใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บันดาลใจครับ
อ๋อเข้าไปดูได้ครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรติดต่อเผื่อสอบถามร้านอยู่ตรงไหนมีอะไรบ้างเนี่ยเข้าไปเบอร์โทร
ครับ ครับ ศูนย์แปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสี่ครับ
ครับ ครับ อ่าโทรมาได้ครับว่า อ่าร้านอยู่ตรงไหนแล้วก็ร้านเป็นยังไงโทรหาพี่เขาได้
ได้
นะครับ แล้วก็อยากจะถามนิดนึงครับว่า <coughs> ในพี่เปิดทุกวันนะฮะแล้วก็ปิดวันพุธใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็อยากจะถามว่า ในอนาคตอะครับพูดถึงพี่มีคิดจะเปิดเพิ่มอีกไหมฮะ
อืมก็มีมีไอเดียว่าจะเปิดช่วงเย็นเพิ่มขึ้นมาครับแต่เราก็คงรอสถานการณ์อ่าโควิดให้มันดีขึ้นก่อนเนาะ
ครับ อ๋อครับ อืมเพิ่มตอนเย็นขึ้นมา
อืม ใช่ใช่ฮะเพราะว่าช่วงตอนเย็นก็มีคนมาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า ครับอืม
ครับ
สุดยอดครับอยากให้ทุกคนครับอ่าที่อยู่รอบนอกนะอยู่อำเภอต่างอำเภอนะครับ อย่างเช่นอยู่อำเภอพานอยู่อำเภอประแดดอยู่อำเภอแม่จันอย่างเงี้ยอำเภอเชียงของเชียงแสนถ้าเข้ามาเชียงรายก่อนอย่าแวะมาร้านนี้ก่อนนะครับมาสั่งอาหารแบบนี้ครับงั้นไม่มาไม่ถึงร้านนะต้องสั่งแบบนี้เลย
ครับ อยากให้มาลองชิมครับเพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจทำกาแฟให้ดีด้วยแล้วก็
ครับ อืม
ดีทั้งกาแฟแล้วก็ดีทั้งอาหาร
นะฮะทำด้วยมือเองใช่ไหมครับทำด้วยใจเอง
ครับ ครับ
นะเราจะรู้ว่าแล้วมานั่งนี่เราได้เผื่อได้เกิดบันดาลใจแรงบันดาลใจที่ร้านด้วย
แรงบันดาลใจครับ
สุดยอดจริงครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอ๋มากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ที่เสียเวลามาคุยกับ น๊อตตี้ ทอล์ค นะครับอย่าลืมนะครับเข้ามากันเยอะๆนะครับวันนี้ต้องขอสวัสดีครับ
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier.